เฮ้ยถ้าถ้าใครตีแล้วส่งส่งไปห้องหลักฐานด้วยนะ ส่งหลักฐานนะคนละสามทีอ่ะ ถ่ายด้วยนะถ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวผมสะบัดข้อมือรอก่อน
เอาวันนี้จะสะบัดข้อมือเว้ย
เออขอให้แบบดวงดีเว้ยมึงดูมือแดงปะ
พี่เกสะบัดให้ด้วยสะบัดบล็อกพี่
เย้เย้ฟึบมีเสียงอะไรฟึบเสียงอะไรอะเฮียฟึบเสียงอะไร
อะไรนะ
เสียงอะไรเฮียฟึบ
บอกพี่กดบีกดบีเต้นนะกดบีเต้นนะ
กระดูกลั่นเปล่า
อะไร
กดบี
เก็บเลส
ฟึบ
ตัวตัวล้มไม่เอาไม้ซ้ำเอามีดซ้ำ
อ่าบอลบอลไหนลองดิบอลบอล
มันมีเสียงด้วยเลยพี่
มี อาไหนเก็บดิ ไหนบอลดูดิเสียงบอลเป็นไง โอ้โห
เป็นไงโอ้โหกินแซ่บอะพี่
ติดแล้วติดแล้ว
มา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 เลขสามแปดสี่มาเชียบติดแล้ว
พี่ว่าอมยิ้มแล้วพี่วัด
อันนี้เราตีพร้อมกันไหมเราตีพร้อมกัน
ได้กดทีเดียวเลย
แบบว่าเราพร้อมกันเลยลั่นแบบพร้อม
สิบทียี่สิบพันทำไมเนี่ย
ก็ตีเหรียญสตาร์กันไว้ก่อนเลยก็ได้นะ
เปียกอยู่ไหนอะเปียกมาป่ะเปียกอยู่ไหนอะ
วิไม่พอเนี่ย เอ็กพี ไม่พอน่ะ
อ๋อนี่ไม่เล่นเขาวงกดเลยนี่หว่า
หกร้อยได้ไงมันต้องตีเหรียญสตาร์มันต้องใช้ อี พี
มัน
ก็
ฮ่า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 เฮ้ยจะซี่เราสามเดือนเลยคือ
ไม่พูดอะไรเลย
อี พี ไม่พอว่ะงอม
โอเค
ขาดอะไรอีกวะ ขาด
อะไร
ออกซิเดียนเลสโตน
มีใครมีเลสไวเบขายไหมครับพี่
พี่ไปได้ปะ เดี๋ยวพี่ไปได้ปะ
ฮัลโหลพี่เกต
ว่าไงน้อง
ถ้าไอคนที่ไปนอนก็ไม่ได้แล้วใช่ปะ
ใช่
ยืมซื้อซื้อตัวที่ซี่ไปตียาชิง
เก็บบอสบอสเก็บเลส
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แก๊งมันแซดไง
ไอไอเปียกบอกไม่ไม่ไม่ได้กลัวหรอกนามสกุลกากเขาบอก
โอ้เอาจริงปะกูอะเวลาแบบอะไรที่มันจะได้ของอ่ะโอ้โหมันเป็นระเบียบเป๊ะไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยอะมึงดูดิแบบเป็นระเบียบมากอะ
ใช้ตระกูลเอกปะ
เฮียแบบกลัวแตกแถวมึงไม่เหม่อไม่อะไรเลย
เคยใช้อะ
พี่หน่อยนิดนึง
ใช่หรอ
ผมเคยใช้อยู่
ไม่ไม่ผมมันก็ต้องเอาของอยู่แล้วเพราะไม่ของเลยเพราะว่าโดนโดนจับไปตั้งสามรอบ นั่นกับพี่เกตโคตรคุ้มอ่ะใช้ตังค์โคตรคุ้ม
เท่าไหร่บอส
แล้วนึงวันนึงเดี๋ยวไปดู
แบบเปียกคุ้มปะล่ะแล้ววันนี้กูช่วยมึงกี่ไปหมดไปกี่เอ็มล่ะคุ้มไหมมึงพูดปะล่ะพูดในในแต่สิ่งที่กูไม่ดีไง
ช่วยอะไร
ไม่ให้ด้วยเขาไม่ให้เขาไม่ให้เออเขาไม่ให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้เปียกไอ้ทรพี
ได้ได้กูได้รู้ไว้ว่าแม่งเป็นแบบนี้
ไอ้เหี้ย
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
บอสได้รูบี้ไปยัง
เปียกทุเรศ
เฮ้ย
ครบยังพี่
บอลขึ้นไปแล้วพี่
โอ้ย
ครบแล้วมั้ง
เฮียช่วยตีบวกบวกฝีต้องห้าที
ขอโทษครับพี่ครับหยอกหยอกพี่
โอ้เปียกโอ้
ใจอยู่ว่าเขาเราเยอะจะซีเรียสขอโทษแล้วกัน
โอ้เปียกผมพี่บอลดูดิดู
ไม่พี่พี่ว่าพี่ว่ากับพี่เกณฑ์มัดรวมมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสดทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห
เรียกอะไรนะเบล
เราเราพี่เกตขอซื้อเองพี่ไหนเก้าร้อยมันต้องใช้คนละอีกเก้าร้อยนะพี่โตเกียวหกร้อยบวกอีกเก้าร้อยนะ
แล้วเรื่องของพวก
ไอ้คินเป็นไรคิน
อ๋อเรียบร้อยมึงไม่มีพี่ตีแน่
ต้องหาตีกันไม่ได้นะงั้น
เก้าร้อย
มีครับมีครับมีครับได้
เก้าร้อยเก้าร้อย
เฮ้ย
หกร้อยบวกเก้าร้อยอ่ะ
เฮ้ยคินเป็นไรเนี่ยน้อง
เฮ้ยกูติด
เรียกอะไรเรียกอะไร
ไปไกลเลยไปไกลเลย
พี่เกตพี่เกตพี่เกตขอซื้อพี่เก้าร้อยหน่อยเลขสามแปดสี่
บอสได้รูบี้ยังบอส
ไม่ยังไม่ได้รูบี้เลยเลขสามแปดสี่
มีใครมีไวเบแดงขายไหมครับ
พี่เกตเดี๋ยวผมจ่าย
มีครับมี
สามแปดสี่สามแปดสี่
เฮ้ยพี่ไล มีเท่าไหร่พี่
เอาเอากี่เม็ด
ผมเอา
พี่เจสามแปดสี่
อ่ามันใช้ทีละเท่าไหร่วะห้าเอาสิบเม็ดพี่
กูมีเก้าสิบเม็ดสิบเม็ดเหรอเนี่ยเอาหักก็ได้หักก็ได้เอาหักก็ได้
ไม่น่าถึงสิบเมตร
เอาสิบเม็ดจ่ายดีกว่าพี่จ่ายดีกว่า
ไม่ขายหรอ
นะครับพี่
กูตีหมดแล้ว
เอา
มามามีอยู่มามามาดูว่า
คือคือ
เอ้ยเอ้ยขยับดีขยับดีพี่มีคนแต่งแล้วขยับดีขยับดี
ได้ครับพี่เอาหมดเลยครับ
ครับบอก
เฮ้ยเหยียบเหยียบดีเหยียบดี
เหยียบดี
เลขสามครับ
เฮ้ย
โกโกมีโก
ไปออกแถวต่อหลังนะ
อะไร
ผมมีนะ
ผมเอา
ผมมีผมมีนะผมมีนะผมมีนะ
ต่อหลังนะออกแถวอ่ะ
ไม่เป็นซื้อของเฉยครับจะได้กัน
พี่โตเกียวมีคนอ่ะแซงคิวเนี่ยพี่
เฮ้ยมึงอยากชวนกูคุย
เฮ้ยร้องอะไรกันวะเขาแจกทุกคนแหละ
ใครใครแซงคิวก็เหลือสองทีอะมา
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดครับ
ไอ้กูเอาจริงนะขอให้พวกมึงติดกันนะ
ก่อนไอ้เมฆ
เกตพี่เกต
ว่าไงกบมึงเรียกกูหลายรอบแล้วมึงไม่นี่ล่ะ
สามสี่หนึ่ง
ผมบนไว้แล้วพี่ถ้าผมติด
เออ
พี่ฤทธิ์เอาไข่มุกไปสิบกันแตกไปสิบ
ฮะแล้วเกี่ยวอะไรลิศมึงให้อะไรคนนอกแก๊ง
มีไวเบฟ้าเอาไปชุบ
มึงบนแต่มึงให้คนนอกแก๊งเนี่ยนะ
โอ้ยดีว่ะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้ลูกกบบอกว่าเดี๋ยวถ้าไอ้ลูกกบติดเดี๋ยวกระสุนโผล่
อย่าให้ไอ้เปียกติดนะมันมันโหดมีดอ่ะโหดจัดเลย
โอ้ใช่เหรอ
ไอ้กูบอกไม่อยากได้ทวิตเบย์อยากได้ปืน
ซวยอ่ะถ้าไอ้เปียกติดวิทเมดอ่ะคือซวยอ่ะ
เฮ้ยพี่
เกตเลขอะไรพี่เกตเลข
พี่พี่เกตพี่เกตแต่พี่อยากให้จูซี่ติดสวิตเบสนะเดี๋ยวลูกกระดับตอนเที่ยงไม่มา
ฮะ
โอ้เราเที่ยงไม่ตื่นหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ตื่นหรอก
ไอ้ห้อง
นกมีแต่นกที่นอนเช้านั่นแหละ
ไอ้ฟังนะห้องส่งหลักฐานนะขอสามรูปนะขอสามรูปไปนะ
พี่เกตพี่เกต
ไม่เปียกเปียกเรียก
พี่อยากให้พี่เกตติด
เรียกแรงหน่อย
ไม่เอ้าฟังก็ดิคืออยากให้พี่เกตติดสวิตเบสนะเพราะว่าไฟจริงเล่นแต่ปืน
ต่อไปเรื่อง
โอ้ครับโอ้เปียก
อะไร
พี่อยากอยาก
แกแกก็ได้ใช้งานตลอดนะหน้าแลนด์
โอ้โห
เอาคืออะไร
ผมพยายามหาช่องโหว่ไงว่าใครจะซ้ำพี่สุดท้ายแล้วจูซี่ก็เอาพี่ไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเอาต้นไม้มา
ใครจับบอกสองอะได้กลิ่น
ไม่ที่จัดเลยว่ะยังไงถ้าพวกมึงมีกันลองสามเล่มนะชิล
สามเล่มนี่โตวะ
หนังสือครับ
กูติด
ฮะ
ยังยัง
ดีไอ้เหี้ย
ขอบคุณด้วยเพื่อนที่พูดแทนกูอะ
มามาใครเดิมพันบ้า
เอ้ยคืองี้มึงมั่นใจไหมสมมติว่าหลอกอ่ะการตีอ่ะพอตีตุ้มเดียวพร้อมกันอ่ะมันจะแบบหลอกมันทีเดียวแตกคือแตกหมดเลยป่ะหรือว่าแบบตึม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 อย่างงี้ดีวะ
ตุ้มตุ้มนี่ดนตรีหรือว่าเป็นเพลงเตือน
กระทืบหน้ามึงครับดังตึมตึมตึม
หรอพี่เกตพี่เกตพี่เกต
เอ้ยพี่เกตขออีพีร้อยหนึ่งดิพี่
ไอ้ที่นี่แม่งเอาอีกแล้วเขายืนทำ
เขาซื้อแต่มึงมาขอ
เขาเขาแบบ
ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
ที่นี่แม่งมารอมารอแบบรอฟรีอย่างเดียวเลย
มามากูขาย
พูดอะไรอ้วน
เอา
คุยอะไรเหี้ยจับประจานรูปแม่งหน่อยสัตว์
มาดิมาดิ
เอาเอาเอาว่าจริงนะเอาเอา
กลัวหรอกเชื่อมาสนรถแก
เอากับตัดเอาเลยนะเอาไหมเอาไหม
มาเลขสี่สี่เลขสี่สี่ไหนขอดูรูปไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ได้ ได้จริง ดูปั๊บเปิดปั๊บ
เจอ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 ชิวชิวโมก
เลขอะไรไอ้
เก็บเล็บ
เลขสามแปดแปดพี่เลขอะไร
สี่สองสี่
พี่เอฟเอ็นดีบอกหน้าจอฟ้ากำลังเข้ามา
อะไรไว้ก่อน
เพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูซี่ขำตีเพื่อน
ไว้ก่อนจอ
น้องคิดอะไรเยอะ
โอ้ระแวงนะเนี่ยระแวงนะเนี่ยน้อง
ไว้ก่อนเลยนะเป็นเดีย
ไอ้แก๊ง เอ็น พี ซี
ฮะ
นี่บอกความจอฟ้ากำลังเข้าอยู่นะ
ครับไอ้เหี้ยมึงแก๊งมึงโหดเล่าสมัยกูอยู่วัดอะโดนกูตีพังอะ
เรื่องอะไรต่อคะ
พี่เกตพี่เกตขออีกโกโตนหน่อยพี่
เฮ้ยกบเอาไปทำอะไร
ตีตีสวิตเบย์พี่สามสิบบาท
เอ้าตัวเองไม่ให้โกสโตนน้องมาเหรอ
กินตัวติดต้นไม้
ไม่มีหรอกให้มันไปหาเอง
มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบพี่
โอ้โหสามสิบแล้วมันใช้เกียนวะ
หัวเหลืองนี่ใครวะเฟนเดียใช่
โอ้โหไอ้กบเล็กละ
เลขสี่ห้าสองพี่
ของพี่หายนะของเองไม่หาย
ไม่ใช่ครั้งเท่าไหร่อะเซเบตอะลืมละ
สวยองครับ
มันมีบัตรประกันปืนแล้วว่ะคุยล้านสองล้านสาม
ครบแล้วไปต่อ
หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งหนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
เฮ้ยมึงไม่เก็บอะไรเลยเว้ย
แพ็คกับอะไรแบบ
เลสต้องเก็บทุกคนนะเลสอะเฮ้ย
เอาครับพี่ครับ มามามา
ไอเจ มีรายชื่ออยู่ใช่ปะ
มีพี่มี
เออแล้วก็เวลารูปอ่ะถ้าถ้าถ้ามันส่งมามึงเช็คให้ด้วยนะ
ได้ได้พี่ได้ถ้าถ้าไม่ครบอ่ะ
เลขอะไรต่อ
ถ้าคนแบบไม่
เออถ้าคนมันเหลี่ยมเดี๋ยวกูมีวิธีจัดการเอง
โอเคพี่
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
ไอมีเทลนะไอมีเทลเพิ่งมาพี่เกต
ได้ไกลจัดเลย
อันนี้ใครอ่ะ พี่ใช่ปะ
เออกูกู
เอามึงเหรอ
ครับ
เอ้ยเอาไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเขามาให้เราไป ไปที่อ่ะ อุ่นเครื่องอ่ะ
ไม่แล้วพี่
โชว์โชว์แมทอ่ะโชว์แมทอ่ะพรุ่งนี้เขาให้โชว์แมทกับอาเอา STAR TOWN ไปไง
เขาไม่ไหวหรอก
เขาผวาดีเจอปืนเหรอพี่
เอ้ยพรุ่งนี้โชว์แมท
ฮัลโหลพี่เกต
มาเชมึงโหดจัดเลยบ้างไอสัตว์
พี่เกต
นะว่าไง
วันนี้ เอ็ม เค เค กับไรลักษณ์
นะเนี่ย
สีกันจัด
โอ้โหนะ
รออะไรสกอร์ไม่ห่างเลยแปดต่อเจ็ด
ใช่หรอแต่มึงชนะ
เกมเกมมีกลัว
ไม่ไม่เคยเล่นนะ
ไหมพี่
เอ็ม เค เค
พรุ่งนี้โชว์แมทแต่มันเฮดไอ้ดาวเทาใช่ไหมพี่
อืมใช่
ฮัลโหลใครต่อนี่
เก้าสี่สี่พี่
มันสามารถเอาคนไปเล่นได้ป่าวะมันเป็นแค่โชว์แมท
สี่ศูนย์แปดพี่
อะไรนะโปโล
เอาคนในดับเบิลเฮดไปเล่นได้ปะถ้ามันเป็นแค่โชว์แมทหรือว่ามันต้องเอาคนในสล็อต ในชื่ออย่างเดียว
ในชื่อไงชื่อแข่ง
หนูพี่ไปไอ้ไปตีนี้ไม่ได้ปะไอ้สตาร์เฟลอ่ะ
เออก็ไปตีดิ ไปตีเลยไปตีสตาร์เฟลก่อนเลย บอลจะตีอะไรอะบอล
โอเค
บอลเมื่อกี้เห็น
เจ็ดสองเลยตีสนับครับพี่เกต
สนับเหรอบวกสามเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ไว้จะหย่อนปืนสักทีก่อนนอนเผื่อติด
ทีเดียวเหรอ
ใช่ครับทีเดียว
มาพี่มีพี่มี
เอ้ยไม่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 พี่เกตผมมีอยู่ครับพี่มีอยู่ครับพี่ครับไม่เป็นไรครับพี่
ใบเบแดงอะนะ
อ๋อใบเบแดงผมมันมีคนจะมาขายแล้วครับพี่เมื่อกี้
เอ๊ะเจ๊พูดพูดคนพอพี่ชายผม
มันบอกว่าบอกมันบอกไอ้
ไอ้เปียกชื่อจริงมันชื่ออะไรวะพี่
มันบอกมันบอกไอ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้บอลแม่งเรียกกูไอ้อ้วนเดี๋ยวกูแจ้งใบแม่งเลยพูดเงี้ย
มันพูดว่าอะไรนะพี่อีกรอบ
มันบอกเรียกกูไอ้ไอ้อ้วนใช่ไหมเดี๋ยวกูแจ้งใบแม่งก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ เปียกมึงจะแจ้งใบพี่เหรอวะน้องชาย เปียก ไอ้เปียก
ครับพี่
ถึงจะ
ไอ้คิมเป็นไรกูไม่ได้คิมกูถามจริงเหอะ
สามสองสามพี่
ไม่ผมไม่ได้พูดพี่ย้อนดูโกได้
โอ้ รับหลังจ้ะ มีอยู่มีอยู่เจเล็กไร
กูให้เลสไปเท่าไหร่แล้วนะ
สองร้อยเบะ
ก็ได้นะ
นี่ครบแล้วใช่ไหมพี่
อ่าเลขสามเลขสาม
ครบแล้ว
ผมเลขสามครับพี่ชายสามสิบอัน
สองเก้าสองพี่
อุ้ย thank you ได้อยู่สามสิบคูณเก้าห้าสองล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ
ใช่
ครับ
ครบ
ครบแล้วใช่ไหมพี่
อืม
เลขสี่หนึ่งสามครับ
บอสมึงว่าจะมีคนติดสักคนหนึ่งปะ
ผมผมให้สามเล่มเลย
จริงปะ
ใช่
เฮียขอสักเล่มหนึ่งก็ก็โอเคนะกูว่า จริงนะกูกลัวแม่งเฟลเหมือนกับตอนที่ดันปืนที่ผ่านเลย
นิดนึงครับน้อง
เก็บเก็บเก็บเลส
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
ครบแล้ว
ขอบคุณครับ
กระเป๋าสองแปดเจ็ดครับ
วันนี้ story เราน่าจะหมดไปหลายเองและการตีสวิตเบดอีกเจ็ดสิบสองทีก็น่าจะอีกเจ็ดสิบสองล้านโอ้โหอืมอันทีละล้านกว่าด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ทีละประมาณทีละล้านกว่าสวิตเบด
โอเค พรุ่งนี้นะอย่าลืมมากันนะพรุ่งนี้นะไม่ไม่ต้องตามมานะ เจจดชื่ออยู่อ่ะเจ
ใช่พี่
เปียกอะไรเพื่อนเปียก
อะไรมึงทำอะไรกู เราแบ่งเรื่องโดนผีหลอก
เรียกอะไร
สี่ศูนย์ห้าเพื่อนสี่ศูนย์ห้า
ครบแล้วใช่ไหมพี่โตเกียว
ครบแล้ว
ด้วยเฮียอะไรควาย
มีใครมีโกสโตนขาย
พี่เกตพี่เกตผมฝากเดสโตนหน่อยพี่เกตเรียกอะไร พี่เกต
หืม
เรียกอะไรเรียกอะไรฝากเดสโตน
สี่สองแปด
เปิดตู้บนได้แล้วป่ะ
เรียกอะไร
เลขอะไรต่อเลขอะไรต่อ
แปดสี่สอง
เฮ้ยไม่ถูก
สองสี่แปด ไม่สองสองแปดเออเอาอะไรให้อ่ะ
ฝากไอ้นี่เล็กกระสุน
แล้วส่วนอะไร สี่สี่แปด
สักเลขได้ป้าลำพานแล้ว
เออสี่สองแปดนะ
ผมไม่เกี่ยว
วีวัดกูปะวัดไม้กูปะ วัดแบบไม่ซ้ำฟรีเอาปะ
เก็บเลยสโตนนะ
แล้วมึงเลขอะไรอ่ะเปียก ฮะ เปียกแล้วมึงเลขอะไร
ครบแล้วดู
เอ้า เปียก ไอสัตว์มึงเลขอะไร
เลขอะไรเจ๊ก
เลข ผมเหรอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
แล้วใครต่อมีเทลมา เลขอะไรมีเทล
เก้าสิบเอ็ดครับพี่
ไป
ไม่เลยไม่เลย
เด็กค่าแพลตินัมได้ยังอ่ะ
แพลตินัมอ่าไอ้ป่วนให้ยัง
ปวดให้มาแล้ว
เท่าไหร่
ให้มา ยังไม่ได้ให้ค่าแพลตินัม
มันให้มันให้มาเท่าไหร่นะ
มันเดี๋ยวต้องไปถามมันก่อน มันมันเอามันเอาไปกี่เม็ด
เก็บเลย
เอาไปประมาณไม่ไม่รู้ว่าสามหรือหกเม็ด
เก็บแล้วพี่
โอเคเจ๊กลองลองเคลียร์ให้หน่อยนะ
ได้ได้มันยังไม่ให้ตังค์ใช่ไหมหรือมันให้แล้ว
เราไปถามมันดูเราไปถาม
ได้เลย
เลขสี่ศูนย์ห้าครับพี่ เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
สี่ศูนย์ห้าครับสี่ศูนย์ห้า
มัน
ไปเอานี่ให้
มามาสองแปดสอง
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
แต่แต่
อะไร
แต่
แมวอ่ะแมวอ่ะ
เจกทำไมพูดชัดจังอ่ะ
เป็นใคร มัน
เด็กตีตีพร้อมกันนะ
เป็นไข้หวัดแมว
ตีตีพร้อมกัน
เฮ้ยมันขาดของเยอะอยู่แป๊บนึงนะ
น้องเก็บ
ขาดอะไร
เปียก
อ่าครับครับพี่
ขาดอะไรบ้างเจ๊ก
เก็บเก็บแล้วครับเก็บแล้วนะ
น่ะมึงไม่เก็บเลสอ่ะ
เอาเก็บแล้วครับเก็บแล้ว
ใครเอาอ่ะ
พี่เกตพี่เกตเอาเรียนเดี๋ยว
คนละหมื่นคนละหมื่น
ได้ครบแล้วใช่ไหมพี่
ครบแล้ว
เฮ้ยพี่เกตไม่เป็นไรผมเนี่ย มาตีนะ
มึงตีเหรียญก่อน เจ๊มารู้มั้ยเนี่ยว่ามันต้องใช้ gold stone ไง
ไม่เรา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 จะเอา อี ที ไปตีหมดมันเพราะไม่พอนะพี่อีพี
ไอโปโลให้
นี่อันนี้คือตีได้เลยเหรอ
ยังเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวให้ตีดิ
ผมไปตีกล่องตีเอาไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวให้ตีไปตีกล่องตีอ่อนไป ไปหาตีกล่องตีอ่อนเดี๋ยวให้ตี ฮัลโหลตีอะไรน้อง
ตีบวกสนับพี่
พร้อมแล้วอ่ะตอนนี้คือพร้อมคิก
เฮ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่มีใครมีเงินสด
จะตีกันแล้วเหรออย่าเพิ่งตีนะ
อยากฟอสจัดเลย
รออยู่พี่รออยู่
ใครใครมีเงินสดไหมครับใครมีเงินสดสักสี่หมื่นนะครับเดี๋ยวเอาเงิน
เลขอะไร
เลขสี่สองสี่ศูนย์ห้าพี่
เอ้ยดูของในตัวด้วยนะเดี๋ยวเผื่ออะไรไม่ครบอะเช็ค
เฮ้ย gold stone อ่ะครบกันปะ
ตีไปแล้วมันไม่แล้วมัน
ไม่มึงเช็คดิใครไม่มี gold stone มั่ง
แกะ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 
รูบี้นะรูบี้เงินห้าพันนะ
เอาจริงนะขอขอกูไหว้แหละใครก็ได้ติด
ไม่ถ้าพี่หวังมันจะไม่ติดนะเว้ย
เอางี้ใคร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 ติดเดี๋ยวกูมากับกูอีกหนึ่งล้าน
เฮ้ย
อุ้ยเอาเลยกูหวังนะกูเริ่มละ
พี่เกต
ฮะ
พี่พี่ดูในตัวผม
อะไร
ปนไม่ได้ปนไม่ได้
เออไม่ได้
คอยเหรอสตาร์คอยเหรอ
ทำไม
ติด star coin สิบสี่อัน
โอ้โหเฮียร้อยสี่สิบอัน
มึงจะไปขึ้นอะไรเดี๋ยว
ของมันขยะแล้วกล่องตีอะมาเอาที่กูก็ได้
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้
ยินไปสัตว์ยินไป
โห แรงเกิน
เปียกเปียก
โอ้โห
โอ้
ไอเปียกมึงมี gold stone ไหมในตัว
สี่สี่ศูนย์ห้าไม่มีครับเดี๋ยวผมไปเอาในในตู้
ไปดิไปเอามาดิไปเตรียมใครเตรียมของไปเตรียมเร็วเร็วเร็ว มา
แร่ดับลูกห้ามีสี่ร้อยกล่องไม่รู้ไปทำอะไรเลย
ถือมีดโชว์เลยเผื่อมีดหาย
เออพวกมึงถือมีดได้ปะกูอยากเห็นว่ะ
เออเดี๋ยวมีดหายว่ะ
เดี๋ยวพี่รีบตีได้นะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาตีกันเยอะ
ไม่ใครใช้ dagger ติดนะบอกก่อน
อย่าลืมถ่ายรูปนะอย่าลืมถ่ายรูปนะ
กูไม่รู้อะว่าว่าพวกมึงจะตีพร้อมกันหรือจะสลับกันตีไม่รู้นะ
ไม่พี่เกก็นับดีกดพร้อมกัน
เอาพร้อมกันเลยเหรอ
เออก็ใส่เลย
พร้อมกันก่อนทีนึง
พร้อมยังไอ้เดี๋ยวรอหน้าตู้ก่อน
ทีหนึ่งแล้วก็ไปเอาเลตโตอีกอันหนึ่ง
ห้องไหนล่ะครับ
เออจริงนะ
เลตโตมันมันได้สองร้อยนะ
มันได้สองร้อยพี่
มันได้สองทีนะ
ก็ล่ำทีนึงก่อนไง
แล้วก็ไปเอามา
แล้วก็ไปเอาพร้อมกัน
เออนะจริงนะจริงจริง
ตียังเนี่ยจะติดแล้วเนี่ย
ก็ใจเย็นมึงเชื่อกูดิมันต้องมีคนใดคนหนึ่งติดเว้ย
ใครสั่นแล้วเนี่ย
พอนะจะตีแต่ต้องถูกตัวนะ
ตีตู้ไหนวะ
มีเอ้ย
เอาจะเลือกคนนะเขาว่างั้นนะ
มีใครเดิมพันบ้างมีใครเดิมพันไหม
แป๊บนึงรอเดี๋ยวรอเปียกนะเปียกแม่งช้าอยู่คนเดียวอ่ะ
ถ้าติดมีใครแบบถ้าติดให้เงินอะไรอย่างงี้ไหม
นี่ให้หนึ่งล้านเนี่ยพี่เกดบอก
เรียกอะไร
สี่ศูนย์ห้า
พี่เกขอด้วยสองร้อยขาดสองร้อย
เท่าไหร่เปียก
สี่ศูนย์ห้าครับประมาณแสนหนึ่งครับ
เออมึงไปหาหน้าตู้เลยถ้าแสนหนึ่งอ่ะเปียก เออ
หนึ่งหนึ่งหกสามพี่สองร้อย
ห้าหมื่นห้าหมื่น
สามสามทีหมื่นห้าสาม
มึงใช้อะไรห้าหมื่นอ่ะเปียก
ใช้ที่หมื่นห้า
ไม่ผมตีกล่องตีไง
ตีได้เลยปะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่งดีรีบไปไหนนะ
เออใจเย็นใจเย็น
มึงเก็บสตาร์สตาร์ไปว่ะ
ไอ้มันขึ้นว่า อันนี้ไม่เพียงพออ่ะ
ติดนะ
อี พี อี พี ต้องเตรียมเพิ่มนะ อี พี ต้องเตรียมเพิ่มนะที่พี่
ไม่ เออ อี เอ็กซ์ พี พวกมึงต้องหานะมันน่าจะมีอยู่แล้ว
กับโกสโตนอ่ะ อี พี โกสโตน
นี่ใครอ่ะนี่ใครไอ้ไว้เหรอไอ้
โตนด้วยเหรอ
ไอ้ฟอร์ดเหรอฟอร์ดมึงไม่ตีอ่ะ
โกสโตนสามสิบทีละสิบ
บุ๊กลินป่าวะพี่
ไอ้บุ๊กลินเนี่ยบุ๊กลินมึงไม่ตีเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
อะไรไอ้โหไปโหไม่อยู่เหรอ
ผมไม่อยู่พี่
โอ้ยสวยเล่นไหมครับ
โกโกสโตนอย่างเดียวใช่ป่ะโกสโตนอย่างเดียว
ใช่ใช่โกสโตนอย่างเดียวสามสิบ
อี เอ็กซ์ พี อ่ะ บี ดี วายติดเหรอ
เพิ่มมาเก้าร้อยจากที่
ติดติดติดเอ้ยกูติดกูติด
แต่ถ้าติดมึงไม่แบบนี้
นี่อันนี้
เตงไม่ต้องไม่ต้องให้ตีแบบพร้อมกันหรอให้ตีแบบ
เอา
รอบรอบรอบ
ไม่ผมว่ารอบแรก
รอบแรกอะลองพร้อมกันก่อนขออยากดูเลย
ได้กลิ่นเขียวเอ้ยกูได้กลิ่นสีสีทอง
ไอ้เหลืองไอ้มิเทลอะเตรียมของยัง
ไม่เออเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอไอ้เจกับไอ้นี่ก่อนไอ้ฟอร์ดก่อน
มีมีมีใครมีพี่ขายกันไหมครับพี่พี่หมด ขาดอีกสี่ร้อยครับ
ขาด อี ร้อยอันอะ
มามาสี่ร้อยเลขอะไรเปียก
เลขสี่ศูนย์ห้าพี่
แล้วเข้าเป็นรันเนอร์
แล้วมึงขอเยอะเนาะเปียกไอ้ไอ้มิเทลเลขอะไรหนึ่งร้อย
เก้าสิบเอ็ดพี่เก้าสิบเอ็ด
ตีก่อนตีดวงเสือกดีได้สตาร์ฟิลคุยแม่งดีจัดเลย
เช็คเช็คของขออีกรอบนึง
ใครใครใครไม่มีโกมาเอากับผมใครไม่มีโก
ขอขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงมึงเปิดกระเป๋าเช็คเช็คให้พร้อมอย่าไม่มีพลาดนะอ่ะอย่าอย่ากูบอกนะมีอะไรมั่งนะ
อ่ะ
อี เอ็กซ์ พี สองร้อย
มีพี่
ออกซิเดียนยี่สิบห้าเลฟโตนหนึ่งร้อย
มีโกสโตนป่ะ
โกสโตนสิบหอยสองสตาร์เฟลห้า
รูบี้รูบี้
รูบี้ยี่สิบแล้วก็เงินห้าพัน
เองมานี่ก่อน
อ่ะครบนะเดี๋ยวรอสองคนนั้นกันเตรียมตัวนะ
เสียเงินแค่ห้าพันได้ถือสวิตเบส
มามึงมึงถือมีดเลยได้ปะมันมันจะหายไปแล้ว
พี่มองไม่เห็นหรอกมันนัวพี่
เออไม่นัวหรอกมึงเชื่อกูดิแล้วไม่นัว
อย่าลืมถ่ายรูปนะอย่าลืมถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะ
ไปยังอ่ะ
แป๊บนึงรอรอโปโลกับไอ้มิเทลแป๊บนึงใจเย็นแล้วไอ้มี่ไม่ตีหรอไอ้คีนอ่ะมึงไม่ตีหรอคีนเสร็จยังเสร็จยัง
หกหนึ่งครับ
เสร็จยัง
เอาทองให้เขาก่อนพี่เขาจะตี
ครับน้องชายขาดแค่เหล็กครับ
มามามา
ค่าพูดพูดเหมือนตอนตีบวกสี่พร้อมกันเลยวะ
มามามาไอ้มิเทลพร้อมพร้อมยัง
กูได้กูได้กลิ่น
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังมิเทล
ได้กลิ่นอีกแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามลุย
ไปแล้วกูไปแล้วกูติดนะกูติดนะกูติดนะ
เฮ้ยกูติด
กูติด
อย่าอย่า
แตกไปเก็บก่อน
แตกว่ะเฮีย
ไปเอาไป
โอ้โหเอาไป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 ได้อีกไปเอา redstone มา redstone มา redstone มาเฮ้ยแล้วต่อไปคือแบบคนละทีนะ โหยเหี้ย
นาทีนี้โบนัสเหรอพี่หรือว่าอะไร
อะไรนะ
เฮ้ยดึงดึงไปดึงเลสโตนดิโก
ลืมถ่ายรูปลงสองรูปได้ไหมเนี่ย
แล้วพี่เกตจะมาเชียร์ผมไหมเนี่ยบล็อกสามเนี่ย
แต่ดีใจ
เออกูหายนี่
ลืมถ่ายรูปรูปแรก
ถ่ายในตัวได้ไหมพี่ถ่ายในตัวไม่ตอนติดติด
ลืมลืมถ่ายรูปอ่ะ
แม่ก็อัดโอเวอร์เดย์ไปดิ
มีครบน่าจะขาดเหล็ก
อ่ะรูปมาเร็วเร็วเร็วเออ
เหล็ก
ถ่ายรูป
เหล็กใช้กี่อันอ่ะ
ทำเรื่องมา
ต่อแถวไหมอยาก
อ้าวและและไอ้คินไอ้ไอ้ไม่คินมันไม่ตีหรอเตงไม่เอาของให้มันหรอไอ้คินอ่ะ
เอาเท่าไหร่
ได้ผมขาด
แพ็ค
คือมันมาไม่ทันเช็คชื่ออ่ะตัวเอง
อ๋อโอเคได้มาเตรียมตัวนะ
เช็คชื่อกันอ่ะ
มามามาอันนี้
กดพร้อมกันเหรอ
ไม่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 ต้องกดพร้อมกูจะนับแบบว่าใครอยากกดก็กดนะแต่กูจะนับหนึ่งถึงสิบนะมึงอาจจะกดทีที่หนึ่งที่สองที่สามที่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะอ่ะหนึ่งสอง
ไปก่อนแล้วใครไม่รู้แหละ
สามสี่เอาลุยห้าหก
กูไปแล้ว
เจ็ด
ยังไงก็ติด
แปดเก้าสิบโอ้
มีใครเสียงมีติ้งเลยเหรอ
ไม่มีใครเลยเหรอวะถามจริง
ไม่มีติ้งเลยเหรอเนาะ
ถามจริง
เว้ย
โอ้ยเหลืออีกทีนึงไอ้เหี้ยมาขอติดสักอันหนึ่งก็ได้ปะ
โอ้โหไม่ติดกูแล้ว
พี่ไปแล้วหนึ่งลั่นแล้วลั่นแล้วไอ้เป็นลั่นลั่นแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเหลืออีกทีนึงไปเร็ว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 อีกทีนึงกูขอแบบพร้อมกันได้ปะ
อ้าว
ผมมึงใส่เลยเหรอ
ตีไปหมดแล้วพี่
ไม่ทันแล้ว
โอ้จบไม่ติดเลยเหรอวะ
มันต้องไม่พร้อมกันพี่เกตเป็นอะไร
คนป่ะ
ก็มันทีเดียวไม่พร้อมกันแล้วไงโอ้งอม
เซิร์ฟโอ้
โอ้ห่วยเหี้ย
ยังไม่ติดเลยเหรอ
หมดแล้ว
งอมเจ็ดสิบสองเอ็มโอเค
เหลือกบเหลือกบเฮ้ยมีมีมาอีกนะมามานะมานะ
ไหน
รู้ติดเหรอดีวาย
ยิงติด
มีดไม่หายมีดไม่หาย
เก็บมีดแล้วเก็บมีด
ไปไป
รีบไปสวย
เปียกร้อนเลย
อันนี้ติดที่หมายถึงไม้แดงติดหรือเปล่าหรือ
โอ้ยยังงอ
โอ้งอม
เจ็ดสิบสองที
ไอ้เหี้ยไม่มีใครติดเลยไม่มีคนติดเลยงอมไม่ทราบ
เบื่อ
โอ้
บายคนติดคนติดแล้วก็พูดได้ไง
เอาเปียกมันเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ้าว
เอาหยอกหยอกพี่
ไม่เป็นไรปะเดี๋ยวว่ากันไปเออ
สี่ศูนย์แปดพี่หก
กิจกรรมละลายของเหรอฮัลโหล
เฮ้ยแล้วไปเนี่ยเนี่ยโปรโปรตีบอกสี่เนี่ยไอ้โปรตีบอกสามเนี่ย
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอล
ไอ้โปรตีบอกสามพี่
เอาเงินให้พี่บอลหน่อยสองแสนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนกูเหมือนกูมีตังค์
ซื้อเหล็กมาซื้อเหล็กมา
มีแสนเดียวเพื่อน
พี่บอลเลขเลยครับ
เลขสามเลขสาม
รอเฮียเลย
เจ็ดสิบเอ็มพี่หายวับไปกับตาเลย
ไอ้เปียกเปียกเปียกอยู่ไหนเปียกขอขอสองหมื่นเพื่อนตังค์ตีปืนไม่พอหนึ่งหนึ่งหก
มามามาเอาเอาไปเลยไปเลยเลขเลขเลข
นี่ถ้าเราไม่ปั๊มยาพิษมันไม่หมดใช่ป่ะพี่เกต
อะไรนะ
ถ้าไม่ปั๊มยาพิษมันไม่หยุดใช่ป่ะมันไม่หายใช่ป่ะ
ใช่
ปืนก็ไม่ติด
เฮ้ยโทษครับโทษครับ เฮ้ยปั๊มยาด้วยเฮ้ย ฮัลโหลมีปั๊มมีเพนไหม
ไม่มีครับพี่
พี่ถ่ายพี่ก็มันเนี่ยไม่ได้ ผมพี่ไม่มีว่ะพี่ขอค่าได้ไหมเดี๋ยวพี่ชุบให้มาติดพิษ ครับโทษทีน้องชาย โอ้ยไม่มีคนติดอีกแล้วครับท่าน งอม งอมแบบพะโลเจ็ก โอเคโทษทีครับน้องชาย ตายหนึ่ง ฮัลโหลแดง
ไอตัวเองว่า
ไปแล้วเหรอ มาใครอ่ะมาใคร
เกต
มากับใครอ่ะ
มากับเจกลับมาแล้ว
อ๋อโอเค